สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน เสด็จโรงไฟฟ้าพระนครใต้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งยังทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ ทรงสนพระทัยเรื่องการผลิตไฟฟ้าเพื่อพัฒนาประเทศและคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยเป็นอย่างยิ่ง พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโรงไฟฟ้าพระนครใต้ถึงสามครั้ง โดยครั้งแรกเสด็จไปทอดพระเนตรการก่อสร้างโรงจักรพระนครใต้ชื่อเรียกในขณะนั้น ครั้งที่สองเสด็จเพื่อทรงศึกษาดูงานการก่อสร้างโครงการโรงไฟฟ้าพระนครใต้ในครั้งนั้นได้เสด็จเป็นองค์ประธานในการยก boiler steam drum ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เก็บไอน้ำที่ได้จากการต้มน้ำเพื่อนำไปใช้ในกระบวนการผลิตไฟฟ้า ทรงฟังคำบรรยายและทรงซักถามเกี่ยวกับการก่อสร้างและระบบการทำงานของโรงไฟฟ้าและทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแบบจำลองโรงไฟฟ้าพระนครใต้ต่อมา ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงไฟฟ้าพระนครใต้เป็นครั้งที่สามในโอกาสนี้พระองค์ได้ทอดพระเนตรแบบจำลองการทำงานของเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์โดยทรงฟังการกราบบังคมทูลถวายรายงานด้วยความสนพระราชหฤทัยทรงศึกษาทุกเรื่องโดยแท้พระมหาราชาผู้ทรงเป็นแสงสว่างแห่งแผ่นดิน